สวัสดีครับ หลังจากที่เรามีการตั้งค่าบัญชีและใบเสร็จเบื้องต้นไปแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูการตั้งค่าพนักงานกันนะครับ เริ่มแรกเข้ามาที่ส่วนพนักงานนะครับ กดการจัดการพนักงานนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือการเพิ่มพนักงานนะครับ กดไปที่ด้านขวานะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ มันจะมี field ที่เราต้องใส่นะครับ เช่น ชื่อนามสกุลอีเมลของพนักงานนั้นๆนะครับ ซึ่งสาม field นี้ต้องมีคือต้องใส่นั่นเองนะครับ เบอร์โทรศัพท์เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ อันต่อไปเนี่ยรหัสพนักงาน สี่ ตัวเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยเราไม่ต้องใส่นะครับ เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยระบบจะสร้างอัตโนมัติให้เลยนะครับผมเราสามารถตั้งค่าได้ด้วยว่าพนักงานคนนั้นๆนะครับมีสิทธิ์เข้าถึงร้านของสาขาไหนบ้างครับ ในกรณีที่เราเป็นร้านที่มีหลาย ๆ สาขานะครับ สามารถกดเลือกร้านค้าทั้งหมดเลยนะครับ หรือว่าเลือกเป็นรายสาขาก็ได้ครับผมในส่วนสุดท้ายครับการจำกัดการเข้าถึงนะครับ เราสามารถตั้งค่าได้เลยว่าพนักงานคนนั้นๆนะครับผมจะเป็นแค่แคชเชียร์นะครับ ซึ่งแคชเชียร์เนี่ยก็คือทำหน้าที่แค่คิดเงินทอนเงินครับ หรือว่าจะเป็นผู้จัดการร้านนะครับ ซึ่งผู้จัดการร้านเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ที่มากขึ้นมาการ void บิล การทำ refund นะครับ หรือการลดราคานะครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือ back office นะครับ เราอยากให้พนักงานคนนั้นนะครับ มีส่วนช่วยเหลือในการจัดการ back office หรือเปล่านะครับ ถ้าอยากให้ช่วยนะฮะก็กดติ๊กนะครับ ซึ่งในส่วนของ back office นะครับ สามารถเลือกได้ว่าจะให้เขาเข้าถึง back office ได้ทั้งหมด หรือว่าจำกัดการเข้าถึงเป็นรายฟีเจอร์ต่างๆครับ ดังที่ท่านเห็นเลยนะครับ หลังจากนั้นอย่าลืมกดบันทึกนะครับสำหรับร้านค้าไหนนะครับ ที่ต้องการทราบเวลาการทำงานของพนักงานนะครับ สามารถติดตามได้ในวิดีโอหัวข้อใบลงเวลางานได้ในวิดีโอถัดไปเลยครับ